ขนมดาราทองนะคะ หรือทองเอกจัง จัดเป็นขนมไทยชั้นสูงที่มีรูปลักษณ์สวยงาม วิจิตรงดงามคล้ายมงกุฎศิลาภรณ์นะคะ ผู้คิดค้นท่านแรกคือคุณนาถสิงหเสนี จากนั้นมีการประกวดอาหารหวานในงานเฉลิมฉลอง ปีใหม่ คุณหญิงเจือสิงหเสนีได้นำขนมชนิดนี้เข้าร่วมประกวดด้วย ได้รับรางวัลชนะเลิศ จึงเป็นที่รู้จักสืบต่อกันไปค่ะ เอกลักษณ์และความพิเศษนะคะ ด้วยความซับซ้อนและความสง่างาม ดาราทองจึงเป็นขนมไทยที่โดดเด่นมากกว่าขนมไทยชนิดอื่น เราจะเริ่มต้นจากกวาดเม็ดแตงนะคะ เราจะคัดเมล็ดแตงที่มีความสมบูรณ์นะคะ ไม่มีตำหนิ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำการกวาดเม็ดแตงไปสักพักหนึ่งก่อน เพื่อให้เม็ดแตงเนี่ยมันมีความสุก แล้วก็ไล่ความชื้นบางส่วนออก เราจะใช้ปลายนิ้วนะคะ จุ่มลงไปในน้ำเชื่อมใส หลังจากนั้นเรานำลงไปพรมลงที่เมล็ดแตงนะคะ แล้วเราจะกวาดไปมา เราจะต้องค่อยๆกวาดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เมล็ดแตงอันนี้ที่สวยงาม เราจะใช้เวลากวาดประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ หลังจากผ่านเวลาไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ เราจะได้เมล็ดแตงที่มีหนามหรือว่ามีเกล็ดน้ำตาลเนี่ยเริ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ พอครบเวลาประมาณ สาม ชั่วโมง เม็ดแตงที่ได้เนี่ยจะมีเกล็ดน้ำตาลขึ้น จนทั่วเม็ดนะคะ แล้วมีจนถึงยอด ฐานแป้งนะคะ ที่ใช้เป็นตัวรองขนม โดยเริ่มจากการนำแป้งสาลีนะคะ ใส่ลงในอ่างหลังจากใส่ส่วนผสมไข่แดงลงไปหมดแล้วนะคะ เราจะทำการนวดแป้งโดพอได้เป็นก้อนเรียบร้อย เราจะพักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งโดไว้แล้วนะคะ ยี่สิบ นาที เราจะเริ่มการขึ้นรูปนะคะ เราจะดึงแป้งอันนี้นะคะ บรรจุลงในถ้วย และจะใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มตรงส่วนตรงก้น เพื่อเวลาเราอบจะได้ไม่พองตัวนำเข้าอบนะคะ ด้วยไฟประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเมื่อครบเวลานะคะ นำออกจากเตาค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมของตัวขนมทองเอกนะคะ เริ่มจากแป้งสาลี หัวกะทิ แล้วก็หางกะทินะคะ ไข่แดง จากส่วนผสมที่ได้เมื่อกี้นะคะ เราจะทำการกรองนะคะ หลังจากที่เรากรองส่วนผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะนำขึ้นตั้งไฟนะคะ โดยเราจะใช้ไฟอ่อน และนี่คือส่วนผสมของทองเอกที่ผ่านไปแล้ว สาม ชั่วโมงนะคะ เราก็จะคัดเลือกเม็ดแตงนะคะ ตรงโคนจุ่มลงไปที่น้ำเชื่อม เราก็จะมาแปะลงบนฐานแป้ง ใช้เนื้อขนมทองเอก แล้วเราก็จะปั้นมาได้เป็นรูปหกแฉก วางลงบนที่เราได้ประกอบเสร็จเรียบร้อย ดาราทองเป็นหนึ่งในขนมไทยที่จัดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เก่าแก่ มีประวัติความเป็นมายาวนาน ควรค่าแก่การสืบสานอนุรักษ์ และสืบทอดภูมิปัญญาในการทำขนมไทยให้กับคนรุ่นหลังต่อไปค่ะ
ร้อยเรื่องราวของวัฒนธรรมอาหารไทยตามรัชสมัยจากครัวโชติเวชสนใจสมัครเรียนหรืออบรมอาชีพด้านอาหารงานฝีมือและแฟชั่นเสื้อผ้า ผ่าน คิว อาร์ Code Facebook หรือทางเว็บไซต์ สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบูรณาการ